Sorry, I forgot our lunch. It's okay. Sorry, I lost your MacBook. Oh, it's not okay.
I had a dream. I got everything I want.
ถ้าอยากจะตอบเวลาที่เขามาขอโทษเรา เวลาที่เขา sorry เราอยากจะตอบมากกว่า it's okay ซึ่งบางทีมันทั้งโอเคแล้วก็ไม่โอเค เราจะพูดยังไงได้บ้าง ไปฟังกันเลยใน KruNidPlerningEnglish with KruNid ค่ะ Hi there, welcome back to my channel with KruNid here again. Before we get started, make sure that you share this video so your friends and your loved ones can study English with me. อย่าลืมนะคะ เปิดการมองเห็นให้ครูนิดโดยการกด share ด้วยนะคะ เพื่อนจะได้เห็นครูนิดกันมากกว่าเดิมค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ นิดเชื่อว่าหลายคนคงเบื่อแล้วแหละกับการพูด it's okay หรือ I'm okay อยากจะพูดอย่างอื่นบ้าง หรือมีบางทีอย่างนี้นะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าแบบว่าจริงๆ มันก็ไม่ได้โอเคหรอก แต่ว่าไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีเวลาที่เขาพูดว่า I'm sorry หรือบางทีเขาก็ผิดจริงๆ นั่นแหละ แล้วเราจะตอบกลับไปว่ายังไง อันแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามาพูดว่า I'm sorry แล้วเราก็ผิดเหมือนกันนะคะ เราก็ตอบกลับไปในแบบเดียวกันว่า I'm sorry too หรือ I'm sorry เช่น ยกตัวอย่างสถานการณ์ เขาเดินมาชนเรา เราก็แบบว่าไม่ทันระวังเหมือนกัน เขาพูดมาว่า I'm sorry เราก็ตอบกลับไปว่า I'm sorry อย่างนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการว่าหายกันนั่นเองนะคะ อันที่สองค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆแล้ว เราสามารถพูดได้ว่า no worries, no worries ไม่เป็นไร ชิวๆหรือในบางกรณีสิ่งที่เขาขอโทษเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ เราสามารถบอกได้ว่า it's not a big deal. It's not a big deal. เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ สังเกตเวลาที่นิดพูด it's not a, it's not a, it's not a big deal จะมีการเชื่อมเสียงตรงตัว T นะคะ แล้วเวลาเราพูดเร็วๆ ถ้าเป็นสำเนียงของอเมริกันมันจะเปลี่ยนจากเสียงตัว T ไปเป็นเสียงตัวดอเด็กนะคะ เป็น it's not a, it's not a, it's not a big deal นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนเนี่ยทำกาแฟหกใส่กระเป๋าเรา Sorry, I spilled coffee on your purse. ขอโทษนะทำกาแฟหกใส่กระเป๋าของคุณ It's not a big deal. It's not a big deal. ไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เช็ดออกก็หายกันนะคะ เกิดว่าในสถานการณ์ที่เขาทำอะไรผิดสักอย่างแล้วเราแบบว่า เอ้ยไม่เป็นไร แค่นี้เองทุกอย่างโอเค It's all good. It's all good. เอ้ยทุกอย่างโอเคไม่เป็นไรเลยนะคะ เวลาเราพูดสังเกตว่าต้องเสียง it's, it's แล้วก็จะมาเชื่อมกับที่คำว่า all นะคะ ซึ่งเป็นสระนั่นเองนะคะ เราจะพูดว่า It's all good. It's all good. เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย หรืออันต่อมาคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆแล้ว นั่นก็คือ It's alright. It's alright. เฮ้ย ไม่เป็นไร โอเค เช่นเคยค่ะ มีการเชื่อมเสียง It's alright ไม่เป็นไรเลย นั่นเองนะคะเฮ้ยไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดถึงมันหรอก เออ เล็กน้อยเองนะคะ เราสามารถบอกเขาได้ว่า Please don't mention it. Please don't mention it หรือ don't mention it ถ้าเกิดว่าแบบอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบง่ายๆ สบายๆ Don't mention it เอ้ยไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก โอ้ปล่อยมันไปเถอะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะคะ หรือในกรณีที่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเนาะเราก็อยากจะบอกว่า You couldn't help it. You couldn't help it แล้วก็อาจจะแบบยักไหล่นิดนึงว่าแบบก็ไม่เป็นไรเนี่ยคุณก็ไม่ได้ตั้งใจ You couldn't help it แต่ถ้าในกรณีที่บางอย่างเขามาขอโทษเรา แล้วเขาก็ผิดจริงๆนะคะ โดยเฉพาะกับเพื่อนฝูงนะคะ คนในครอบครัวหรือว่าแฟนของเรา เราอยากบอกว่า เออ ก็เธอผิดจริงๆแหละ ควรจะรู้สึกอยู่หน่อยนะนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า You should be. You should be เออควรจะรู้สึกผิดอยู่หน่อยนะนะคะ เออ เพราะว่าเขาผิดจริงๆ หรือถ้าเกิดว่าใจดีขึ้นมาหน่อยนะคะ อาจจะบอกว่า You should be, but I forgive you. You should be, but I forgive you เออ คุณจะรู้สึกผิดอยู่หรอก แต่ไม่เป็นไร ฉันยกโทษให้ดูสวยขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ อันต่อมาค่ะ หลังจากที่เราพูดถึงสิ่งที่บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ในแง่ของการใช้กับครอบครัวเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้แล้ว ทีนี้มาดูถ้าเกิดว่าในกรณีของแบบว่าเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะคะ เราจะตอบกลับไปยังไงได้บ้าง อันแรกเลยนะคะ I accept your apology. I accept your apology. ได้ได้ฉันยอมรับคำขอโทษของคุณนะคะ คือบางทีเวลาที่แบบว่ามันเป็นการขอโทษที่แบบว่าดูในที่ทำงานหรือว่าในอีเมลอะไรเงี้ยนะคะ เขาเขียนมาขอโทษเรา เราก็ตอบกลับไปว่า I accept your apology อะไรเงี้ยนะคะ ยอมรับคำขอโทษของคุณนั่นเองนะคะ หรือในกรณีที่มันเป็นการขอโทษที่บอกว่าดูยิ่งใหญ่นั่นนู่นนี่เรารู้สึกว่าเออขอบคุณมากนะที่แบบว่ามาขอโทษเราอะไรเงี้ยนะคะ I appreciate your apology. I appreciate your apology. เออเอมขอบคุณมากซาบซึ้งใจมากเลยนะ กับคำขอโทษของคุณนะคะดูเป็นคนดีคนสวย แบบว่าข่มใจไว้ได้ ไม่โกรธอะไรเลย นั่นเองนะคะ Alright guys, that's all for this video. I hope it's helpful for you in the future or even these days นะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกคนนะคะสำหรับในอนาคตที่จะต้องไปพูดกับฟออะไรต่างๆนะคะ หลังจากโควิดหมดนะคะ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน